สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อม หม้อหุงข้าวนะครับ ยี่ห้ออะไรเอ่ย ยี่ห้อ imarflex นะครับ เนี่ยครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ประมาณ ห้า ลิตรนะครับ Red Jumbo imarflex นะครับ ลูกค้าบอกว่าอาการไฟไม่เข้านะครับ ช่างต๋องก็จะเสียบดูนะครับ โอ้ไม่เข้าจริงๆครับ การไฟไม่เข้านะครับ อาการไฟไม่เข้านี่สันนิษฐานได้อย่างเดียวครับ ก็ต้องเช็คสายไฟ เช็คเทอร์โมฟิวส์ส่วนมากเทอร์โมฟิวส์ก็จะชอบขาดครับ สาเหตุที่มันขาดคือหม้อในแผ่นความร้อนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ สกปรกนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์แล้วช่างต๋องก็จะเอากระดาษทรายขัด หรือบัตโซขัดก็ได้นะครับ ให้มันสะอาดสะอาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่มัน มันชอบขาดนะครับ ความร้อนมันขึ้นสูงครับ เพราะว่าคนใช้ไม่ทำความสะอาดหม้อแผ่นความร้อนด้านในนะครับ กับหม้อในด้วยนะครับ หม้อในนี่ก็สำคัญนะครับ อย่าเอาไปต้มเตาแก๊ส อย่าเอาไปต้มเตาถ่านครับ หม้อในมันนะครับ คือให้ใช้หุงข้าวกับหม้อหุงข้าวอย่างเดียวนะครับ อ่า ก็เตือนไว้นะครับ มาติดตามกันครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะแกะนะครับเรามาแกะกันเลยนะครับ ความรวดเร็วนะครับ ใช้ตัวช่วยหน่อยเราก็ใช้มิเตอร์วัดดูเทอร์โมฟิวส์นะครับ เห็นไหมครับเทอร์โมฟิวส์ นี่นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเทอร์โมฟิวส์นะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะวัดดูนะครับ ว่ามันขาดจริงไหมนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่สเกล อาร์ คูณหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันดีมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ วัดดูเลยนะครับ อ๋อ ขาดจริงๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวช่างต๋องก็ จะหามาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวมันให้ดูนะครับ ต้องใช้บล็อกขันน็อตนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสกรูธรรมดานะครับ การซ่อมเราต้องมีเครื่องมือให้พร้อมนะครับ ก็เหมือน คนหาปลานะครับ ต้องมีอาวุธ มีที่จับปลานะครับ ส่วนช่างต๋องก็มีเครื่องมือไว้ซ่อมนะครับ นี่นะครับเขาเรียก เทอร์โมฟิวส์นะครับ รู้สึกว่าค่าก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะหามาเปลี่ยนนะครับ ติดตามครับ นี่นะครับ ช่างต๋องก็ได้เทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็ ประกอบเลยนะครับ จะขันน็อตใส่นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ การใส่ก็มันก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าที่มันแคบนะครับ ใส่เสร็จแล้วเราค่อยมาจัดทรงให้มันสวยๆนะครับนี่ก็สวยแล้วครับ ใช้บล็อกนะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็วัดดูนะครับเทอร์โมฟิวส์ นี่นะครับ ถ้ามันดีมันก็จะขึ้นสุดสเกลอย่างนี้นะครับ คงจะเห็นนะครับถ้ามันดีจะขึ้นสุดสเกลประมาณนี้นะครับ นี่ช่างต๋องก็จะวัดให้ดูนะครับ จิ้มไม่ถูกนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นสุดสเกลนะครับสุดมิเตอร์นะครับลงครับ นี่แหละครับซ่อมไม่ยากครับ ถ้ารู้แล้วไม่ยาก ทำได้ทุกคนครับ นี่ครับช่างต๋องก็จะประกอบแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับเราก็จะใช้ สว่านไฟฟ้า ช่วยนะครับ เป็นช่างซ่อม ถ้ารู้แล้วไม่มีอะไรยากนะครับต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้ อ่าแบตหมดนะครับ ต้องใช้มือขันต่อนะครับ เราต้องตามให้มันทันนะครับ คือศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่งั้นตกเทรนนะครับ คือตกเทรนแล้ว ซ่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันมันก้าวไกลไปไกลแล้วครับ ช่างต๋องนี่ก็ศึกษานะครับเรียนรู้ จากอาจารย์ครูนะครับครูเกิลนะครับ แล้วก็มีอาจารย์ยูนะครับก็เพื่อนๆช่างด้วยกันเนี่ยนะครับ มาลงคลิปไว้เราก็เข้าไปดูนะครับ เราก็เข้าไปดูคลิปเขาอันไหนเราไม่รู้นะครับเราก็ศึกษาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมนะครับก็เหมือนช่างต๋องนี่แหละครับ ก็ มาทำให้ท่านผู้ชมดู ให้ท่านผู้ชมศึกษานะครับ ในการตรวจเช็คซ่อม เอาแบบง่ายๆ ถ้า ไม่ได้เรียนมาเราก็เอาแบบง่ายๆ คือซ่อมพัดลมครับ ประมาณนี้นะครับ ซ่อมพัดลมซ่อมหม้อหุงข้าว นี่นะครับ ช่างต๋องก็ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะมาเทสให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ไฟตาแมวสว่างขึ้นแล้วครับ ก่อนส่งลูกค้าเดี๋ยวช่างต๋องก็จะขัดทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีซ่อมหม้อหุงข้าวไม่ยากใช่ไหมครับ ท่านผู้ชม หวังว่าคลิปนี้คงจะมี ประโยชน์กับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ หรือใครที่ทำอาหารขายนะครับ หม้อหุงข้าวชอบเสียบ่อยนะครับ ตีไว้เลยครับเทอร์โมฟิลชอบขาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างต๋องพาซ่อมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ